ส่งบันทึกการแสดงสด 20 ปีคริสติน่า อากีล่าออกมาให้แฟนเพลงได้จับจองกันนะครับ ถึง 3 แพ็กเกจด้วยกัน ซึ่งก็ นะฮะยังคงได้รับ feedback ที่ดีจากแฟน ๆ เหมือนเดิม งานนี้ Queen of Dance อย่างพี่คริสติน่าก็ได้เดินทางมาถึง True Insight ครับ ได้เล่าถึงความประทับใจกับคอนเสิร์ตในครั้งนั้นแบบไม่มีวันลืมครับ
สนุกมากติ๊นาสนุกมาก และติ๊นาก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ไปดูนะคะ ก็คงจะ มีความสุขไม่มากก็น้อยนะคะ แต่จริงๆอยากให้สนุกมากๆนะคะ เพราะว่าในส่วนตัวของติ๊นาต้องบอกเลยว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ติ๊นา สนุกที่สุดอะก็โปรโมทDVD คอนเสิร์ตนะคะ ก็เป็นคอนเสิร์ต 20 ปีของติ๊นาที่เพิ่งผ่านไปเมื่อวันที่ 4 กับ 5 มิถุนายนนะคะ ก็ที่เอามาให้ดูก็คือจะเป็น limited edition นะคะ เฉพาะคนที่เป็นแฟนเพลงติ๊นาที่แบบว่าโทรมาสั่งจองนะคะ อาจจะมีหลงเหลืออยู่ตาม พวกร้าน แต่ว่าเชื่อว่าตอนนี้ก็คงจะมี ไม่เยอะแล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือจะเป็นอันที่สามารถจะหาซื้อได้ทั่วไปคือ DVD VCD อะไรเงี้ยค่ะ
แฟนเพลงคนไหนคิดถึง Queen of Dance คนนี้อย่าลืมติดตามซิงเกิลใหม่และจับจองบันทึกการแสดงสดในรูปแบบของ VCD และ DVD กันได้แล้วนะคะ งานนี้พี่ติ๊นาย้ำว่าต้องอุดหนุนของแท้เท่านั้นค่ะ